สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิก สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปตอบคำถามนะครับ เนื่องจากมีคนถามเข้ามาแบบนี้นะครับ อาจารย์ครับใน PowerPoint เราสามารถนำภาพที่หามาจากอินเทอร์เน็ต หรือที่ต่างๆ โดยตัดมาแต่วัตถุ หรือคนโดยไม่เอาพื้นหลังทำได้ไหมครับ เออ มันก็มีคำตอบอยู่นะ แต่ว่าอาจารย์จะตอบว่าไงนั้น ไปดูเลยสำหรับคำถามที่ถามมานะครับ อาจารย์ก็ต้องขอตอบเป็นข้อๆไปนะ เพราะว่ามันมีหลายความหมายอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็มันมีแนวทางการตอบหลายแบบมากเลย แต่ก็ลองไปดูนะว่าจะตรงใจหรือเปล่าที่อาจารย์มาตอบให้นะครับ อันดับแรกเลยครับ เวลาที่เราไปเอาภาพมาเนี่ย สามารถทำได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ทำได้ แต่ไม่ใช่ทุกภาพนะครับ เพราะว่าภาพบางภาพเนี่ยมีลิขสิทธิ์ ซึ่งภาพไหนที่มีลิขสิทธิ์เนี่ย เวลาที่ดาวน์โหลดมาเนี่ย มันก็จะมีหลายข้อสังเกต ข้อสังเกตบางอย่างก็คือมันจะมีลายน้ำ เออ ลายน้ำแบบนั้นอะ ถ้าเกิดเราจะเอามาใช้ มันมีลิขสิทธิ์ มันก็ติดลายน้ำใช่ไหม มันก็ไม่สวยอยู่ดี อีกแบบหนึ่งครับ เวลาที่บางที่บางเว็บเขาจะให้บริการภาพแบบมี เอ่อ เงื่อนไขหรือมีลิขสิทธิ์เนี่ย เวลาที่เราจะไปดาวน์โหลดมันจะต้องมีการลงทะเบียน มีการจ่ายค่าใช้จ่ายบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละเว็บ ตอบคำถามแรกครับว่าไปเอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ แต่ว่าบางภาพก็ได้นะ บางภาพก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการไปเอามาใช้ เพราะฉะนั้นต้องดูข้อมูลดีๆ ทีนี้มาคำถามที่สองครับว่าเวลาที่เราเอามาแล้วเราจะตัดต่อโดยที่ไม่เอา background ใน PowerPoint ได้ไหม คำถามนี้ก็ต้องตอบว่าทำได้ครับ ทีนี้ขั้นตอนเป็นยังไง อ่ะมาดูนะ อันนี้อาจารย์ก็คือเข้าไปใน Google เนาะ แล้วก็หาภาพ อาจารย์ใช้ภาพกุหลาบนี้เลยนะ สวยดี แต่ตรงนี้อาจารย์ต้องขอบอกก่อนนะว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า อาจารย์ไม่แน่ใจ ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ว่าอันนี้มาให้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ เวลาที่เราจะเอามานะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดมาเนาะ เราก็ต้องเซฟลงไปในคอมพิวเตอร์ของเราก่อน อาจารย์ก็เก็บไว้ที่ เดสก์ท็อป นะครับ อ่า ตรงนี้ของเราจะเอาไว้ที่ไหนขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลย พออาจารย์เซฟเสร็จเรียบร้อยครับ อาจารย์ก็จะไปเปิด PowerPoint ขึ้นมา นี่ อันนี้ตอบคำถามในกรณีที่เราจะทำใน PowerPoint ได้หรือเปล่านะ อาจารย์ก็จะไป เรียกภาพขึ้นมาครับ เรียกภาพขึ้นมาอาจารย์ก็ต้องไปที่อาจารย์ตั้งไฟล์ไว้เนาะ Desktop แล้วก็อาจารย์ก็เอาภาพเข้ามา ทีนี้ในการที่เราจะตัดภาพอะครับ เราอยากจะตัดภาพพื้นหลังของภาพไหน ให้เราคลิกเลือกภาพนั้นก่อน แล้วไปที่ Picture Format นะครับ พอไปที่ Picture Format เสร็จปั๊บด้านซ้ายมือของ Ribbon จะมีคำสั่ง Remove Background ตัวนี้แหละครับที่เราสามารถที่จะลบ Background ได้ คลิกหนึ่งครั้งเลย ตรงนี้มันก็จะทำเป็นไฮไลท์ให้เราสังเกตนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นสีชมพู มันเป็นพื้นที่ที่เขาถามเราว่าจะเอาออกหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าเขาเอาออกแบบนี้ มีตัวอย่างให้เราเห็นแบบนี้ เราพอใจแล้ว เราก็กด Keep Change ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่พอใจนะครับ มันมีให้เราเลือก สอง แบบครับ หนึ่ง Mark Area to Keep ให้เราทำสัญลักษณ์ทำเครื่องหมายที่เราจะเอาภาพนั้นไว้ ก็มาคลิกตัวนี้ หรือ Mark Area to Remove ก็คือให้เราทำสัญลักษณ์ในพื้นที่ที่เราต้องการจะเอาออก อยากทำแบบไหน เลือกตรงนั้นให้ถูกต้องนะครับ ตอนนี้อาจารย์เห็นว่ามันมีดอกเล็กๆตรงนี้เห็นไหมเนี่ยสองที่ แล้วก็ตรงนี้ขาดหายไป อาจารย์ก็เลยจะต้องไปเลือก Mark Area to Keep จะเก็บเอาไว้ คลิกหนึ่งครั้งแล้วอาจารย์ก็เปลี่ยนเคอร์เซอร์เป็นปากกาเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็จะเอามาขีดครับ นี่เห็นไหม พื้นที่ไหนที่เราจะเอาเราก็ขีดมันเข้าไปนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทีเดียวเสร็จนะ ต้องค่อยๆทำนะ ค่อยๆทำ ตรงนี้ต้องบอกว่าอาศัยใจเย็นๆนะครับ เป็นการฝึกสมาธิด้วยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถที่จะตัดพื้นหลังได้ใน PowerPoint แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะบางตำแหน่งบางพื้นที่เนี่ยมันกลืนกัน มันก็จะทำให้เวลาที่เราตัดเนี่ยมันได้ไม่เนียน เนี่ยสังเกตไหม มันจะไม่เนียน ถ้าเกิดเราพอใจกับภาพที่เราตัดได้ตรงนี้แล้วอะครับ เราก็จบงานโดยการไปที่ Keep Change ตัวนี้นะครับ พอเราคลิก Keep Change ปั้ง เราก็จะได้ภาพที่ไม่มี Background แต่ข้อเสียของมันคือตัวนี้ครับ มันไม่เนียน เห็นไหม พอมันไม่เนียนเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราเอาภาพไปใช้อ่ะ มันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ ทีนี้อาจารย์มีทางเลือก กรณีที่เราอยากจะเอาภาพมาตกแต่งใน PowerPoint แต่เราไม่ต้องตัดพื้นหลังที่ PowerPoint ก็ได้ ไปที่นี่เลยนะ นี่ให้ไปที่เว็บไซต์ Remove Background หรือ อ่า ชื่อเว็บของมันอาจารย์ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ พอเราเข้ามาถึงเว็บนี้เสร็จเรียบร้อย อันดับแรกเลยที่จะต้องไปทำก็คือเอาภาพใส่เข้าไป เราก็ไปที่ Upload Image ครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปที่ Desktop ครับ อาจารย์หา Desktop ก่อนนะ นี่ พอไปที่ Desktop เสร็จเรียบร้อย เราก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการตัดพื้นหลังมาครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ได้ภาพนี้มาเนาะ เสร็จเรียบร้อย เลือกเสร็จก็ Open มันก็จะถูกโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัด background ให้เรา สังเกตไหมเร็วมากเลย แล้วมันก็ตัดได้เนียนกว่าที่เราทำเองด้วยซ้ำอ่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งวิธีในการตัด background ออกจากภาพ เสร็จเรียบร้อยเราก็ดาวน์โหลดครับ แต่การดาวน์โหลดมันจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะ ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพที่เป็น Full เอช ดี นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพธรรมดาธรรมดาไปแต่งใน PowerPoint ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ มันก็จะดาวน์โหลดฟรีนะครับ อ่ะ แล้วมันก็ดาวน์โหลดให้เราเสร็จปั๊บ เราก็เอาภาพไปใช้ในการตกแต่ง PowerPoint โอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นคำตอบที่อาจารย์เอามาตอบคำถามตัวนี้ไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามเข้ามานะครับ อาจารย์ดีใจเนาะที่มีคนที่เอออยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะรู้ แต่ก็ต้องบอกไว้นะ เรื่องของการใช้ภาพ ภาพมันมีลิขสิทธิ์ในตัวของมันเอง บางคนเขาให้ใช้ภาพฟรี บางคนเขาไม่ได้ให้ใช้ฟรี เพราะฉะนั้นการเลือกภาพอะไรมาใช้ ก็จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วย แล้วก็ต้องระมัดระวังดีๆ แต่ถ้าเป็นไปได้นะ ภาพไหนที่เราสามารถถ่ายด้วยกล้องมือถือของเราได้เนี่ย ใช้ภาพนั้นดีกว่า ปลอดภัยที่สุด อ่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ถามเข้ามา แต่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน ก็คิดว่าคงจะได้คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้อง สำหรับคลิปหน้าใครถามอะไรมา แล้วอาจารย์ชุนชวนคลิกจะมาตอบยังไง รอติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ